แลกกันครับหมัดอ้าว นี่อัปเปอร์คัตนะครับ ฤทธิเดชนี่มีอัปเปอร์คัต กะสอยเข้าไปปลายคาง เทพทักษิณเดินเข้าหา โอ้เทพทักษิณโดนซ้ายครับ โดนซ้ายปลายคางครับเต็มเต็มลุกขึ้นไหวไหม อาการเป็นไงลุกขึ้นไหวไหม ยังได้ครับ ฤทธิเดชเข้าไปตามขย้ำศอกซ้ายเข้าไป เทพทักษิณเข้ากอด เทพทักษิณเจองานหนักแล้วครับ คราวนี้ หมดยกแรกครับรอดไปได้ครับ ในยกแรกนี่ยิงซ้ายครับ อ๋อเตะเข้า กันดอกไม้ไปก่อน โอ้ซ้ายนี่เต็มเต็มเลยครับ ยกที่สองครับยกแรกนั้น ไปปลายยกนี้เทพทักษิณโดนหมัดซ้ายหล่นไปให้กรรมการนับครับ ฤทธิเดช ส.สมหมายก็ยังตั้งรับ เทพทักษิณเนี่ยเดินนะครับ เทพทักษิณ เทพทักษิณเดิน ทางฤทธิเดชพยายามจะดักจังหวะครับ ไปซ้ายเข้าไป แต่ทักษิณเดินเข้าไปอีก ฤทธิเดชก็พยายามงัดหมัดนะครับ หล่นไปอีกครับ ยกสองนับสองจะไหวไหม ดูอาการยังไหวนะครับกรรมการยังให้ดูแล้วยังไหว ฤทธิเดชมาถึงถีบ ศอก ไหวไหมต่อยซ้าย เทพทักษิณพยายามปิดป้องนะครับอ๋อเตะขวา โอ้เตะบนครับ นี่ยกระนับแล้วนะครับแม่ เป็นงานยากมากสำหรับ เทพทักษิณนะครับดูแล้วต้องน็อกสถานเดียวจะพลิกล็อกก็ต้องน็อกสถานเดียว นอกนั้นก็มามาแทบจะปิดประตูจะชนะเลยนะครับ ต่อยอย่างนี้ไม่ว่าจะ ครบยกนี่แม่แทบจะปิดประตูเลยนะครับ ได้สองนับคืนนี่ลำบาก ทางฤทธิเดชนี่ก็ยังต้องอยากได้โบนัสนี่ต้องให้ลุยให้หนักกว่านี้นะครับ ต่อยขวาอีกครับ โอ้ยโดนไปเที่ยวนี้สงสัยจะไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ อ๋อครับผม ฤทธิเดช สอสมหมายก็ ชนะน็อกไปในยกสองซิลโบนัสไป ส่งท้ายสำหรับนักมวยไทยครับสามแสนห้า ฤทธิเดชครับ